วิธีแก้ความเศร้า เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี พระองค์มีช้างมงคลหัตถีตัวหนึ่ง เลี้ยงไว้ในโรงภายในพระราชวัง ต่อมามีลูกสุนัขตัวหนึ่งเข้าไปอาศัยกินข้าวอยู่ในโรงช้าง เป็นประจำจนคุ้นเคยสนิทสนมกับช้าง ช้างได้จับลูกสุนัขตัวนั้นขึ้นชูเล่น บางทีก็ยกขึ้นวางบนศีรษะของมันด้วยความรักใคร่อย่างยิ่ง ครั้นวันหนึ่งมีคนมาซื้อเอาลูกสุนัขตัวนั้นออกไปเลี้ยงที่อื่น ตั้งและตั้งแต่มันหายไป ช้างเศร้าโศกคิดถึงแต่ลูกสุนัขตัวนั้น ไม่เป็นอันกินหญ้าและน้ำเลย พวกคนเลี้ยงเห็นดังนั้นจึงนำความกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตให้ทรงทราบ พระองค์รับสั่งให้อำมาตย์ผู้หนึ่งไปสังเกตการณ์ เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นไปตามรับสั่งแล้วก็ทราบได้ว่า ที่ช้างมงคลตัวนี้มีอาการผิดปกติ ดังนั้นเพราะมันโศกเศร้าคิดถึงสุนัขนั่นเอง จึงนำความมาทูลพระเจ้าพรหมทัตทันที พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ประกาศว่า ใครเอาลูกสุนัขตัวนั้นไปขอให้นำมาคืนโดยเร็ว อย่าชักช้า ฝ่ายชายผู้ที่ซื้อสุนัขไปได้ทราบก็เกรงกลัวต่อพระราชอาญาจึงปล่อยสุนัขตัวนั้นทันที สุนัขแสนรู้เมื่อถูกปล่อยแทนที่จะวิ่งหนีไปที่อื่น มันวิ่งมายังโรงช้างในทันใด ช้างเห็นเพื่อนรักแล้วเกิดความดีอกดีใจ ถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลพราก มันจับสุนัขขึ้นวางบนศีรษะแล้วเชิดไปชูมาอย่างสนุกรื่นเริง และตั้งแต่วันนั้น ช้างมงคลหัตถีได้กลับกินหญ้ากินน้ำตามปกติ คติจากเรื่องนี้การอยู่ร่วมกันเล่นด้วยกันคบหาสมาคมกันเป็นนิจ ย่อมทำให้เกิดความสนิทสนมรักใคร่ทั้งคนและสัตว์